ล่าสุด ธนาธรแนะ จัดลำดับแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ใหม่ จี้บิ๊กตู่ลาออก ยุบสภา เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ เสนอโรดแมปในการแก้วิกฤตเศรษฐกิจชาติ ภายหลังมีการเปิดตัว คณะก้าวหน้า โดยกล่าวในช่วงหนึ่งว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมต้องเสียสละ ลาออก เปิดทางให้รัฐบาลเฉพาะกิจเข้ามาแก้ปัญหาวิกฤตแทน จากนั้นให้สภาผู้แทนราษฎร แต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ โดยมีภารกิจเฉพาะหน้าที่ต้องทำให้สำเร็จในกรอบเวลาหนึ่งปีคือ หนึ่ง แก้สถานการณ์โควิด สิบเก้า และฟื้นฟูประเทศหลังจากนั้น สอง เป็นเจ้าภาพในการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามข้อเสนอ จากนั้นยุบสภาเปิดให้มีการเลือกตั้งใหม่ โดยให้มีการเลือกสสและสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร ในคราวเดียวกัน คืนอำนาจให้กับประชาชน และจะได้รัฐบาลใหม่ ผู้นำประเทศคนใหม่ที่มาจากเจตจำนงของประชาชน ขณะที่เรื่องของสถานการณ์ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นายธนาธรก็ระบุว่าประเทศไทยไม่ได้ขาดความคิด ไม่ได้ขาดข้อเสนอในการจัดการปัญหา ไม่ได้ขาดคนที่ห่วงใยต่อสังคม ไม่ได้ขาดคนที่มีความสามารถแต่สิ่งที่เราขาดคือผู้นำที่เข้าใจปัญหา มีหลักคิดที่ถูกต้องในการแก้ปัญหา ทั้งนี้รูปแบบการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ซ้ำๆ ตลอดสองเดือนที่ผ่านมาแสดงให้เห็นถึงการดูแลคนไทยไม่เท่าเทียม กลับไปกลับมาสั่งการไม่เด็ดขาด ส่งผลให้การปฏิบัติไม่เป็นรูปธรรม ซึ่งการแก้ปัญหาเรื่องนี้จำเป็นจะต้องแก้ด้วยกระบวนทัศน์ใหม่ ดังนี้ หนึ่ง จัดความสำคัญให้ผู้เชี่ยวชาญ ยื่นข้อเสนอที่ประกอบด้วย สาม มาตรการที่เชื่อมต่อกัน คือมาตรการป้องกันการแพร่ระบาด มาตรการทางการแพทย์ และการสาธารณสุข มาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ โดยต้องถูกนำเสนอและถูกบังคับใช้เป็นหนึ่งเดียว สอง ตัดสินใจด้วยข้อมูลใช้ข้อมูลที่เป็นวิทยาศาสตร์ และแบบจำลองทางสถิติ มาเป็นเครื่องมือตัดสินใจให้มากขึ้น สาม ทุกชีวิตสำคัญเท่ากัน หลักใหญ่ในการตัดสินใจคือการช่วยชีวิตผู้คนให้ได้มากที่สุด สี่ ระดมสรรพกำลัง สนับสนุนผู้ปฏิบัติให้เข้าถึงทรัพยากรและทำให้พวกเขามีขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่เป็นแถวหน้าในการต่อสู้ ป้องกัน และจัดการการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โควิดก้าวไกลเพื่อไทยกับศึกใหญ่ของรัฐบาล ตั้งไข่และเริ่มนับหนึ่งอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับพรรคก้าวไกล ชายคาใหม่ของสสที่เคยสังกัดพรรคอนาคตใหม่ หลังพรรคถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบ ว่าที่หัวหน้าพรรคเป็นใครไปไม่ได้ถ้าไม่ใช่พิธาลิ้มเจริญรัตน์ เจ้าของทฤษฎีกลัดกระดุมห้าเม็ด แก้ปัญหาการเกษตรไทย ที่น่าสนใจคือ ชัยธวัฒน์ ตุลาธน ที่ขยับจากแกนนำแถวสองที่ไม่เคยเปิดตัว เปิดหน้ามากนัก ก้าวขึ้นมาเป็นแกนนำแถวหน้าในตำแหน่งเลขาธิการพรรค ทำหน้าที่แทนแกนนำกลุ่มเดิมที่ถูกเบียดตกเวทีสภาไป ชัยธวัฒน์หรือต๋อม คืออดีตเลขาธิการสหพันธ์นิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย หรือสนนท ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่เป็นประหนึ่งเพื่อนร่วมอุดมการณ์ของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหรือเอก อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ ซึ่งเคยเป็นรองเลขาธิการสนนท ในปี สี่สาม อีกคนคือสรายุทธใจหลักหรือติ่ง อดีตเลขาธิการสนนท ในปีที่ธนาธรเป็นรองเลขาและยังเป็นอดีตผู้อำนวยการพรรคอนาคตใหม่ด้วย ทั้งสามเคยร่วมเคลื่อนไหวมวลชนบนท้องถนนมาแล้วหลายครั้ง ทั้งเหตุการณ์ประท้วงคัดค้านโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าและวางท่อก๊าซธรรมชาติที่อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา และการชุมนุมใหญ่ของคนเสื้อแดงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม การวางตัวของชัยธวัฒน์เป็นเลขาธิการพรรคในจังหวะก้าวทางการเมืองยามนี้ นับว่าน่าสนใจ เพราะพิธาเองก็ประกาศแนวทางของพรรคก้าวไกล ไว้แล้วว่าจะทำงานในสภาโดยผสานกับความเคลื่อนไหวนอกสภาเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงในระดับโครงสร้าง ขณะที่กิจกรรมนอกสภาโดยเฉพาะ การเมืองบนท้องถนนมีคณะอนาคตใหม่นำโดยธนาธรและปิยบุตรแสงกนกกุล ตลอดจนแกนนำเคลื่อนไหวอื่นๆ อุ่นเครื่องรออยู่แล้ว ถ้าสถานการณ์บ้านเมืองไม่เผชิญกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ต้องบอกว่าวันนี้แฟลชม็อบนักศึกษาที่มีฐานการจัดตั้งอย่างยาวนานของคณะอนาคตใหม่ ตั้งแต่ก่อนตั้งพรรค ผสานกับแกนนำคนเสื้อแดงที่สิ้นหวังกับพรรคเพื่อไทย น่าจะผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดและเบ่งบานทั่วประเทศไทยไปแล้ว เรียกว่างานนี้ไวรัสโคโรนาช่วยเซฟรัฐบาลเอาไว้ แต่ในระหว่าง รอเคลื่อนไหวใหญ่นอกสภาก็มีเกมถล่ม รัฐบาลโดยใช้เวทีสภาได้อยู่ ทว่าช่วงนี้เป็นช่วงปิดสมัยประชุม จึงต้องล่าชื่อกันเพื่อขอเปิดการประชุม รัฐสภาสมัยวิสามัญตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ติดอยู่แค่ว่าต้องใช้เสียงมากถึง สองร้อยสี่สิบหก เสียง คือหนึ่งในสามของสมาชิกทั้งหมด เท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภาปัจจุบัน สสมี สี่ร้อยแปดสิบแปด คน และสว สองร้อยห้าสิบ คน สมาชิกทั้งหมดของสองสภาจึงอยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบแปด คน เสียงหนึ่งในสามคือ สองร้อยสี่สิบหก เสียง แต่สสฝ่ายค้านมีเสียงในมือแค่ สองร้อยสิบสาม เสียงเท่านั้น คิดบนฐานพรรคก้าวไกลเหลือสสห้าสิบสี่คน จากเดิมคาดว่า ห้าสิบห้า คน การเปิดสภาสมัยวิสามัญจึงไม่ง่าย ตอนนี้พรรคฝ่ายค้านโดยเฉพาะเพื่อไทยจึงพยายามสร้างกระแสกดดันจากสังคมอยู่เพื่อหวังให้เปิดประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญให้ได้ จากนั้นก็จะยื่นญัตติขอเปิดการอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง โดยอ้างเหตุผลว่าเพื่อรับฟังข้อเสนอแนะของสมาชิกเกี่ยวกับปัญหาวิกฤตการณ์ โควิด สิบเก้า ซึ่งรัฐบาลกำลังโดนถล่มจากสังคมจนเสียศูนย์อยู่ในปัจจุบัน พลิกดูมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ใช้เสียงสสแค่ หนึ่งในสิบ หรือ สี่สิบแปดถึงสี่สิบเก้า คนเท่านั้น ฉะนั้นเอง ถ้าฝ่ายค้านรวมเสียงกระทั่งสามารถเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญได้ ก็เชื่อได้เลยว่าการอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติจะเกิดขึ้นแน่นอน ปัญหาก็คือจะสร้างความมั่นใจแก่รัฐบาลได้อย่างไร ว่างานนี้ไม่มีรายการหลอกด่า เพราะรัฐบาลคุมเสียงทั้งสภาบนวุฒิสภาและสภาล่างหรือสสแทบจะเบ็ดเสร็จ เพจดังสะกิดบิ๊กตู่ดูการแถลงประเด็นโควิด สิบเก้า จากธนาธร ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากเพจ Drama Addict ได้เปรียบเทียบการแถลงประเด็นไวรัสโควิด สิบเก้า ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ โดยระบุว่าถ้าเทียบการแถลงประเด็นโควิด สิบเก้า ของธนาธรกับนายกแล้ว อันนี้เอาแบบไม่มีอคติ ไม่ดูยอดไลค์ยอดวิวอะไรมาเทียบเลยนะ ของธนาธรที่ทำการบ้านมาดีมากๆ เป็นการนำเสนอที่เข้าใจง่าย มีการนำข้อมูลอินโฟกราฟิกมาประกอบการนำเสนอให้คนเข้าใจในประเด็นที่กำลังพูดได้ง่าย ว่าทำไมการทำ Social Distancing จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก และจังหวะจะโคนในการนำเสนอ การเว้นจังหวะพูดเพื่อสร้างความรู้สึกว่าประเด็นไหนที่กำลังพูดมันเป็นประเด็นสำคัญ เป็นการนำเสนอที่ดีมาก ให้คนที่กำลังฟัง รู้สึกสนใจ ตั้งใจฟังและรับสารที่สื่อไปเต็มๆ ซึ่งนายกควรเรียนรู้เรื่องนี้จากธนาธร เพราะเท่าที่ฟังการแถลงของนายก หลายๆ ครั้งที่ผ่านมาแม้ข้อมูลที่เอามาสื่อกับประชาชน จะเป็นข้อมูลชุดเดียวกันแต่เวลานายกพูด มันรัวและเร็วมาก จนฟังเข้าใจยาก จับใจความยากมาก อันนี้ครูยืนยันว่าครูตั้งใจฟังทั้งสองคนพูดแบบ ไม่ให้หลุดแม้แต่คำเดียว แต่ของนายกฟังยากชิบหาย และการนำเสนอก็เป็นแบบพูดอย่างเดียว โดยมีข้อมูลอินโฟกราฟิกประกอบน้อยมากคือประเด็นการแพทย์ พวกการระบาดการป้องกัน อะไรพวกนี้เป็นประเด็นที่ปกติก็เข้าใจยากอยู่แล้ว ถ้าเราไม่มีภาพมาประกอบให้ชัดเจน เป็นเรื่องยากจริงๆที่จะทำให้คนเข้าใจในประเด็นที่พูด ดังนั้นฝากถึงนายกประยุทธ์จันทร์โอชา ขอให้ทีมงานนายกนำรูปแบบการนำเสนอของธนาธรไปศึกษาแล้ว ปรับปรุงรูปแบบการแถลงของนายก ในหนต่อๆไปให้ดีขึ้น อะไรที่ดีก็ควรทำตามอย่างเขา ในจังหวะนี้การสื่อสารกับสาธารณะในฐานะผู้นำเป็นอะไรที่สำคัญมาก ถ้าทำดี ประชาชนจะอุ่นใจ วางใจถ้าทำไม่ได้ ประชาชนจะแตกตื่น และโกลาหล หรือไม่ก็เชิญธนาธรไปเป็นโฆษก ทำหน้าที่แถลงเรื่องนี้แทนไปเลย เพราะดูจากไลฟ์เมื่อวาน ต้องยอมรับจริงๆว่าธนาธรทำหน้าที่นี้ได้โคตรดี หมอวรงค์บอกเป็นครั้งแรกเห็นด้วยกับธนาธรปมหน้ากากอนามัย นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานเจ้าหน้าที่บริหารพรรครวมพลังประชาชาติไทยหรือรปช โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊ก ชื่อวรงค์เดชกิจวิกรมระบุว่าสิ่งที่นักการเมืองควรปฏิบัติเป็นครั้งแรกที่ผมมีความเห็นตรงกับนายธนาธรโดยเฉพาะเรื่องการใช้หน้ากากอนามัยสำหรับคนปกติ ควรมีการรณรงค์ให้ปฏิบัติตามแนวทางของ ดับเบิลยู เอช โอ ว่าถ้าไม่ป่วยไม่มีอาการหรือไม่เสี่ยงก็ไม่ต้องใส่เพื่อให้มีของเพียงพอสำหรับผู้ที่จำเป็นคือผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์เน้นที่ล้างมือ การที่พรรคเพื่อไทยออกมาแถลงข่าวซึ่งทุกคนปกติไม่เสี่ยงใส่หน้ากากอนามัยถ่ายภาพออกมาจะยิ่งสร้างความเข้าใจผิดต่อประชาชนให้ปฏิบัติตามแต่ไม่สอดคล้องกับแนวทางที่แนะนำของ ดับเบิลยู เอช โอ ส่วนเรื่องที่พรรคฝ่ายค้านจะรวบรวมรายชื่อเพื่อขอเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญเรื่องโควิด สิบเก้า นั้นพรรครวมพลังประชาชาติไทยไม่เห็นด้วยต่อแนวคิดดังกล่าวเนื่องจาก เรื่องโควิด สิบเก้า เป็นโรคอุบัติใหม่ที่ต้องฟังคำแนะนำจากทีมผู้เชี่ยวชาญซึ่งทีมผู้เชี่ยวชาญประเทศของเราได้รับคำยกย่องจากนานาชาติว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดอันดับต้นๆของโลกดังนั้นในเรื่องนี้นักการเมืองควรอยู่แถวหลังให้ผู้เชี่ยวชาญอยู่แถวหน้าเพราะถ้าเปิดสภาการแสดงความเห็นของนักการเมืองจะยิ่งสร้างความสับสนต่อประชาชน และจะย้อนแย้งต่อแนวทางของนานาชาติรวมทั้งรัฐบาลที่ไม่ต้องการให้คนมาอยู่รวมกันเกิน ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย คน สิ่งที่ดีที่สุดของนักการเมืองคือร่วมมือและเชื่อมั่นต่อรัฐบาลภายใต้ การชี้แนะของผู้เชี่ยวชาญรวมทั้งช่วยกันรณรงค์ให้ประชาชนปฏิบัติตนให้ถูก หยุดมองโลกในแง่ร้ายรอให้สถานการณ์ต่างๆคลี่คลายนักการเมืองค่อยออกมานำเสนอชี้แนะ เรื่องผลกระทบต่างที่รัฐบาลจะต้องแก้ไขอีกมาก